สวัสดีค่ะ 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 ท่านผู้ชมทุกๆคน ยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่ช่อง Poona USA Channel นะคะ วันนี้ปูนาก็มีเรื่องอยากจะมาเล่านะคะ เกี่ยวกับการเดินทางไปเมืองไทยนะคะ แต่ก่อนอื่นที่ปูนาจะมาเล่านะคะ ก็จะมาวันนี้ไปงานเลี้ยง อยากจะมาเล่าแบบว่าอยากจะมาเล่าแบบประสบการณ์นะคะ วันนี้ไปงานเลี้ยงมานะคะ ไปงานเลี้ยงฝรั่งนะคะ ก็ปกตินี่ค่ะ หลายๆคนอาจจะมีประสบการณ์เหมือนกันนะคะ คือเวลาไปงานเลี้ยงฝรั่งเนี่ย เราต้องเตรียมอาหารของเราไปด้วย เพราะว่าเวลาฝรั่งเขาจัดปาร์ตี้นี้เขาจะไม่จัดคล้ายๆกับแบบเต็มที่ว่างั้นเถอะ อย่างมากก็อาจจะเป็นเบอร์เกอร์หรือว่าอาจจะเป็นพวกฮอทดอกหรืออาจจะเป็นพวก snack ง่ายๆ ฉะนั้นเวลาเราไปงานปาร์ตี้ของฝรั่งเนี่ย ปูนาต้องเตรียมอาหารตัวเองไปด้วย แล้วก็ทุกครั้งที่ไปบางครั้งเราไม่มีเวลาเตรียม เวลาเราไปงานไปปาร์ตี้ที่บ้านฝรั่ง กลับมาเราก็ต้องมาทานข้าวที่บ้านเอง เพราะว่ามันไม่อิ่ม เพราะเขาไม่ได้จัดเต็มเหมือนเรา เขาไม่ได้แบบว่า เต็มเลยไม่จัดเต็มแบบว่า เต็มที่ว่างั้นเถอะ เพราะเขาก็จะทำอะไรง่ายๆ เขาจะไม่ค่อยแบบ เหมือนคนไทยหรือว่าคนเอเชีย ถ้าเราไปปาร์ตี้บ้านคนฟิลิปปินส์หรือว่าคนเอเชียเราเนี่ยห่อกลับบ้านได้ แต่ว่าถ้าเราไปบ้านฝรั่งเนี่ยเราจะอดเลย เพราะว่าเขาไม่ได้ทำอาหารเยอะว่างั้นเถอะ และวันนี้ปูนาก็ได้ทำปอเปี๊ยะไป ปกติทุกครั้งที่ปูนาไปปูนาก็จะทำอาหารพวกอาหารที่ปูนาชอบกิน ปูนาก็จะบางทีก็จะนึ่งข้าวเหนียวไปด้วย เอาข้าวผัดไปด้วย หรือว่าอาหารอย่างอื่นที่เราทำไป เราก็จะเอาไปด้วย เพราะว่ามันหิว แต่วันนี้ไม่ได้ทำไปเยอะก็ทำแค่ปอเปี๊ยะไป ก็ทำไปแค่25อัน เพราะว่าเราก็ไม่คิดว่าญาติจะมาเยอะ คือญาติบินมาจากทางนิวยอร์กเรามาเยอะ คือไปงานวันเกิดเหลนเหลนชายตัวเล็กๆ เพิ่งได้2ขวบเขาจัดงานปาร์ตี้ที่บ้านหลานสาว แล้วก็เขาจัดงานให้ลูกชายเขาเราก็ไปก็ไปถึงเราก็ไปทอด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 ปอเปี๊ยะนั่นแหละ ทอด25อัน ทอดยังไม่สุกเลยจะบอกให้ พากันมายืนกินละ ยืนกินแบบกินหมดละก็ คือทอดอันแรกทอดกระทะแรกนี่น่าจะประมาณ10กว่าอันนี้แหละเอากดกินไปกันจนหมดแล้วเราก็ทอดอันที่สองอีก เอาไปทอดที่สองมันก็เหลือไม่มันก็ประมาณ10กว่าอันเนาะมัน25เนาะก็10กว่าอันมันก็เราก็ไปวาง ไม่ถึง5นาทีหมดเลยแล้วเราก็ได้กินอันเดียวแล้วก็สามีก็ได้กินอันหนึ่งแล้วก็หลายคนไม่ได้กินเพราะบางคนกินไป 2-3 อัน4อันก็มี <laughs> เนี่ยค่ะคือ เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะเป็นเหมือนกับที่ปูนานะหรือว่า คนที่อยู่คนไทยเราที่อยู่ยุโรปหรือว่าคนไทยที่อยู่ ต่างประเทศเนี่ยอยู่ในประเทศฝรั่งทั่วๆไปเนี่ย อาจจะมีประสบการณ์คล้ายๆกับปูนาเพราะว่า ฝรั่งเขาไม่จัดเต็มเหมือนเรานะคะเวลาเราไปเราก็จะกลับมาบ้านก็จะมาหาข้าวกินที่บ้านถ้าเราไม่ได้เตรียมของเราไปนะคะเพราะว่ามันไม่อิ่มนะคะ แล้วก็มัน เขาเรียกอะไรอ่ะมันแตกต่างกับคนไทยเรานะคะเวลาจัดปาร์ตี้เวลาเรามาเขามาบ้านเรานี่เราจัดโอ้โหมีทั้ง คือเขาจัดง่ายๆฝรั่งเขาไม่ได้พิถีพิถันแต่ถ้ามาบ้านเรานี่เรามีทั้งของคาวของหวานมีทั้งผลไม้จัดเต็มเลยแล้วเขาก็บอกโอ้โห เขามาบ้านเรานี่เขากินอิ่มกินเสร็จแล้วเขาก็ห่อกลับอะไรอย่างเงี้ยเขาก็น่าจะแบบว่าดูเราเป็นตัวอย่างนะแต่เขาก็พูดถึงนะว่ามาบ้านเรามาบ้านปูนาหรือว่า ยังไงเนี่ยเขาบอกเขามาแล้วเขาอิ่มเขาได้กินแบบ แล้วแบบเราทำให้เขาแบบสุดสุดเลยนะแบบให้เขากินแล้วเวลาเขามาเวลาเขามีงานเลยเวลาเขามาบ้านเราเราอยากจะรับเลี้ยงเขาให้เต็มที่เนาะนี่คือชีวิตคน ก็คือคนไทยเราหรือว่าคนเอเชียเราก็จะเป็นอย่างนี้เวลาไปบ้าน ไป ปาร์ตี้บ้านฟิลิปปินส์ก็จะไม่มีปัญหานะคะเขาก็จะทำแบบจัดสุดๆจัดเต็มไปเลยกินจนอิ่มหนำสำราญมีทั้งของหวานขนมหวานมีทั้งผลไม้อย่างนี้ มันแตกต่างนะก็ตามมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะเพราะว่าเพื่อนๆอาจจะ เป็นสภาพเหมือนกันนะคะเวลาไปปาร์ตี้ฝรั่งนะคะก็ โอเคนะคะวันนี้ปูนาก็จะมาพูดถึงนะเกี่ยวกับ การเดินทางไปเมืองไทยนะคะเพราะว่าปูนา คุยกับสามีอยากจะ เดินทางไปเมืองไทยเนาะก็ ว่าต้องดำเนินการอะไรมั่งก็ หลังจากนั้นก็ปูนาก็ ติดต่อแล้วก็สอบถามว่าควรทำยังไงนะคะ แต่ตอนนี้มันก็ยังแบบว่ามีการคือปูนาสอบถามไปเสร็จเรียบร้อยแล้วก็บอกว่าตรงนี้ยังมีการกักตัวแล้วก็ต้องทำ พวกไอ้ Thailand Pass อยู่อะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบ ดูแล้วปูนาก็มันยุ่งยากขี้เกียจเลยทีนี้ปูนาก็เลยตัดสินใจไม่เดินทางไปเมืองไทยนะคะ แต่ปูนาอยากจะมาแชร์นะคะ ให้เพื่อนๆนะคะสำหรับ คนที่อยู่ต่างประเทศไม่ว่าอยู่ทางยุโรปฝั่งยุโรปหรือว่าฝั่งออสเตรเลีย หรือว่าฝั่งตั้งแคนาดา หรือว่าอเมริกานะคะ บางคนอาจจะยังไม่ทราบนะคะว่ามีการ เปลี่ยนแปลงยังไงนะคะ วันนี้ปูนาก็เลยอยากจะมาแชร์นะคะ แชร์ให้เพื่อนๆนะคะ เพราะว่าปูนาได้ข้อมูลมานะคะว่าหลังจากที่ปูนาติดต่อไปว่า เขาเปลี่ยนแปลงอะไรมั่งนะคะ ตั้งแต่วันที่1เมษายนนี่นะคะ ก็เดี๋ยวปูนาจะมาอ่านให้ดูนะคะ เพราะว่าปูนาได้รายละเอียดมานะคะสำหรับ คนไทยนะคะที่มาอัปเดตนะคะ เพราะว่ามันอัปเดตนะคะ มันอัปเดตตั้งแต่วันที่1นะคะ วันที่1เมษายนนะคะ คืออัปเดตสำหรับพี่น้องคนไทยนะคะ ที่ได้รับวัคซีนแล้วนะคะ2โดสนะคะ ครบนะคะ ได้รับวัคซีนครบนะคะ ครบโดสที่จะเดินทางเข้าประเทศไทยตั้งแต่วันที่1เมษายนพศ 2022 หรือว่า 2565 นะคะ เป็นต้นไปนะคะ คือปี 2022 ไม่ว่า หรือว่า พุทธศักราชไทยก็ 2565 เป็นต้นไปนะคะ คือ นะคะสำหรับคนที่จะเดินทางไปประเทศไทยนะ เพราะว่าบางคนอาจจะยังไม่รู้นะว่าต้องทำยังไงขั้นตอนยังไงนะคะ ก็นี่ค่ะก็ ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนนะคะ เป็นต้นไปนะคะหนึ่งคือต้องลงทะเบียนนะคะ Thailand Pass นะคะ แล้วก็ไม่ต้องตรวจ RT-PCR ก่อนเดินทางเข้าไทย แต่ผู้เดินทางต้องตรวจสอบและปฏิบัติตามข้อกำหนด และแต่ละสายการบินและประเทศที่แวะเปลี่ยนเครื่องนะคะ แล้วก็ ยังคงต้องจองโรงแรม1วันนะคะสำหรับวันแรกที่จะเดินทางไปถึง ในระบบ AQ แล้วก็บวกรถรับส่งจากสนามบินนะคะ ถึงโรงแรมและค่าตรวจ RT-PCR นะคะ และก็ ATK Self Test นะคะ แล้วก็จะมีถือพาสปอร์ตไทยนะคะ ไม่ต้องมีประกันค่ารักษาพยาบาลนะคะ แล้วก็ ถ้าอยากจะรู้รายละเอียดนะคะ ก็สามารถนะคะสอบถามสถานกงสุลในพื้นที่นะคะ ในกระทรวงต่างประเทศนะคะ ก็แนะนำมาอย่างนี้คือเดินทางเข้าประเทศไทยนี้นะคะ คือ ตรวจ Test and Go นะคะ คือปริมาณมาตรการใหม่นะคะ คือเขาตั้งแต่วันที่1เมษายนนะคะ หลักเกณฑ์นะคะก็คือ ผู้ที่รับวัคซีนนะคะครบหลักเกณฑ์ที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดนะคะ คือเดินทาง มาได้จากทุกประเทศนะคะ ทุกพื้นที่นะคะ เป็นวัคซีนที่ขึ้นทะเบียนกับอย.หรือรับรองโดยกระทรวงสาธารณสุขหรือ WHO นะคะ แล้วก็ได้รับอย่างน้อย 14 วันก่อนเดินทางนะคะ เกี่ยวกับหลักเกณฑ์วัคซีนนะคะ เอกสารนะคะสำหรับเอกสารประกอบการลงทะเบียนนี้จะมีหนังสือเดินทางนะคะ แล้วก็หลักฐานการได้รับวัคซีน อายุ 18 ปีขึ้นไป ต้องได้รับวัคซีนครบตามกำหนด อายุต่ำกว่า 18 ปี ดังนี้หากนะคะ วันเดินทางผู้ปกครองหรือผู้ดูแลไม่จำเป็นต้องได้รับวัคซีนนะคะ หากเดินทางคนเดียว อันนี้หมายถึงเด็กนะคะ หากเดินทางคนเดียวอายุต่ำกว่า 12 ปีต้องได้รับวัคซีน ครบนะครบตามกำหนดนะคะ อายุ 12 ถึง 17 ปีต้องได้รับวัคซีนอย่างน้อย 1 โดสนะคะ หลักฐานการชำระเงินค่าโรงแรม มาดูหลักเกณฑ์นะคะ หลักเกณฑ์สำหรับ วัคซีนนะคะ คือเป็นผู้ที่ได้รับวัคซีนครบตามหลักเกณฑ์ที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดนะคะ คือเดินทางมาได้จากทุกประเทศทุกพื้นที่นะคะ เป็นวัคซีนที่ ขึ้นทะเบียนกับอย.หรือ รับรองโดยกระทรวงสาธารณสุข หรือ WHO และได้รับอย่างน้อย 14 วันก่อนเดินทางนะคะ อันนี้คือหลักเกณฑ์ของการฉีดวัคซีนนะคะ มาดูเอกสารสำหรับการประกอบการลงทะเบียนนะคะ ก็จะมีหนังสือเดินทาง หลักฐานการได้รับวัคซีน อายุ 18 ปีขึ้นไป ต้องได้รับวัคซีนครบตามกำหนด อายุต่ำกว่า 18 ปี ดังนี้ หากเดินทางพร้อมผู้ปกครองและผู้ดูแล ไม่จำเป็นต้องได้รับวัคซีน หากเดินทางคนเดียว อายุต่ำกว่า 12 ปี ต้องได้รับวัคซีน ครบตามกำหนด อายุ 12 ถึง 17 ปี ต้องได้รับวัคซีนอย่างน้อย 1 โดส 3 นะคะ อันนี้คือข้อ 3 นะคะ คือข้อ 1 คือหนังสือเดินทาง ข้อที่ 2 หลักฐานการได้รับวัคซีนนะคะ มาดูข้อที่ 3 นะคะ หลักฐานการชำระเงินค่าโรงแรม HHA Extra QA จำนวน 1 วัน วันที่เดินทางมาถึงและค่าตรวจ RT-PCR 1 ครั้ง หยุดตรวจ ATK Self Test 1 ชุด และพาหนะรับส่งจากสนามบิน ข้อที่ 4 ประกันภัยที่ครอบคลุมค่ารักษาพยาบาลในวงเงินไม่น้อยนะคะ ไม่น้อยกว่า 20,000 ดอลลาร์สหรัฐนะคะ USA ดอลลาร์นะคะ ผู้มีสัญชาติไทยไม่ต้องมีประกันและชาวต่างชาติที่มีถิ่นพำนักสามารถใช้เอกสารประกันสังคมหรือเอกสารรับรองจากนายจ้างหน่วยงานในไทยแทนได้นะคะ อันนี้คือเอกสารประกอบการลงทะเบียนนะคะ มาดูการลงทะเบียนกันนะคะ คือข้อ 1 นะคะ ลงทะเบียนระบบ Thailand Pass นะคะ แล้วก็ใช้เวลาพิจารณาประมาณ 3-7 วัน ข้อที่ 2 เดินทางจากสนามบินผ่านตม.ไปยังโรงแรม ด้วยพาหนะของโรงแรมในรูปแบบ Safe Route นะคะ แล้วก็ข้อที่ 3 ตรวจหาเชื้อแบบ RT-PCR ในวันแรก และรอผลตรวจที่โรงแรมนะคะ แล้วก็มาดูข้อ 4 นะคะ ตรวจ ATK Self Test นะคะ ด้วยตนเองในวันที่ 5 ที่ 6 และรายงานผลตรวจผ่านช่องทางที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดนะคะ อันนี้นะคะ หมายเหตุนะคะ การยกเลิกนะคะ การยกเลิกการตรวจนะคะ AT PCR ก่อนเดินทางเข้าไทย แต่ผู้เดินทางต้องตรวจสอบข้อกำหนดของแต่ละสายการบิน และประเทศที่แวะเปลี่ยนเครื่องนะคะ อันนี้ก็คือหมายเหตุนะคะ ฉะนั้นนะคะ ถ้าใครมีคำถามอะไรนะคะ ก็สามารถนะคะไปสอบถามนะที่กระทรวงนะคะ คือสามารถเข้าไปสอบถามได้นะคะ ที่กรมการกงสุลหรือว่ากระทรวงต่างประเทศในประเทศนั้นๆนะคะสำหรับคนไทยนะคะ เห็นบอกว่านะคะ ที่บอกว่าไม่จำเป็นคือที่บอกว่าไม่ต้องตรวจ RT PCR ก่อนเดินทางเข้าไทยนะคะ อันนี้นะคะมันก็เป็นแล้วแต่สายการบินนะคะ คือที่อเมริกานี่เขาบอกว่าบางคนเนี่ยคะตอนที่ เช็คนะคะจากสนามบินต้นทางแต่ละเมืองที่คือคนไทยพูดถึงคนไทยที่บอกว่าเขาบอกว่าไม่ต้องเช็คนะบางทีนะคะ มันแล้วแต่ สถานที่ของ airport นะคะคือ มีเคสตัวอย่างคือมี คนไทยนะคะที่เขาเดินทางไปประเทศไทยนะคะแล้วก็เขาเดินทางไปที่ เขาจะไปขึ้นเครื่องที่ นาริตะน่าจะนาริตะนี่แหละเขาไปเขาบินคือเขาเช็คอินจากบอสตันนะคะ เช็คอินที่บอสตัน USA นะคะแล้วก็เขานั่งสาย Japan Airlines นะคะ แต่เขาต้องโชว์นะคะ RT-PCR และก็ QR นะคะโค้ดของวัคซีนกับ Thailand Pass นะคะจาก คือสมมุติว่า เขาขึ้นจากสนามบินที่แทมป้าสมมุตินะปูนาเล่าให้ฟังนะถ้าสมมุติว่าคุณจะขึ้นจาก สนามบินที่แทมป้านี้นะคะ แล้วก็จะไปที่หรือจะบินไปเท็กซัสหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ทาง airline เขาก็จะถามเหมือนกันนะว่าคุณเช็คอินคือทาง airline เนี่ยเขาก็จะถามเกี่ยวกับวัคซีนนะคะเกี่ยวกับ RT-PCR แล้วก็ QR code ของวัคซีนนะคะกับ Thailand Pass นะคะเขาจะถามเหมือนกันนะคะฉะนั้น ที่บางคนบอกว่าที่บอกว่า ไม่ต้องตรวจ RT ก่อนเดินทางเข้าไทยคือบางสถานที่ ต้นทางบางสนามบินเขาก็ยังตรวจอยู่นะคะฉะนั้นเราเตรียมพร้อมนะคะเวลาจะขึ้นเครื่องนะคะเพราะว่าแต่ละสนามบินหรือว่าแต่ละสถานที่เนี่ย มันก็ เขาระบบการทำงานมันไม่เหมือนกันนะคะปูนาก็เลยอยากจะบอกนะคะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะคะคนที่จะเดินทางไปเมืองไทยนะคะ ดูรายละเอียดให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ทำเกี่ยวกับพวกThailand Pass หรือว่าอะไรพวกนี้เกี่ยวกับ การเดินทางนะคะเอกสารเกี่ยวกับการเดินทางไปเมืองไทยเข้าประเทศไทยให้เรียบร้อยนะคะเพราะว่าปูนาก็ มีตัวอย่างนะคะมีพี่คนไทยนะคะอยู่ที่เมืองเก่าปูนาอยู่นะเขา คือคนเก่าคนแก่เนาะก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวเนาะก็เดินทางที่จะเดินทางไปเมืองไทย ก็ซื้อตั๋วเครื่องบินไม่ได้ทำอะไรเลยไปบินจากเมืองที่ปูนาอยู่บินไปที่แคลิฟอร์เนียพอไปถึงที่แคลิฟอร์เนีย จะไปเช็คอินอะไรเงี้ยเขา ไปตรวจอะไรไม่ผ่านเลยไม่ได้เลย เพราะว่าไม่ได้เตรียมอะไรเลย บางคนก็ไม่รู้เรื่องนะคะ ปูนาก็อยากจะบอกนะคะ เพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ช่วยแชร์กันเยอะๆนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ว่าทุกคนรู้หมดนะคะ คือคุณป้าคุณน้าอะไรบางคนเขาก็ยังไม่รู้เรื่องนะ เพราะบางคนมาอยู่เมืองนอกเมืองนาก็ไม่ ภาษาอังกฤษก็อ่านก็ไม่ได้เขียนไม่ออกก็ไม่ได้รู้ข่าวคราวไม่ได้ฟังข่าวคราวอะไรเงี้ยก็ มันมีจริงๆนะคะ คือไม่รู้เรื่องเลย คืออยากจะไปเมืองไทยซื้อตั๋วเครื่องบินไปไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ ทำอะไร Thailand Pass อะไรอะไรไม่ได้ติดต่อเลยไม่ได้มีทำอะไรเลยพอไปถึงสนามบินอ้าวเขาถามหาว่า คุณทำเกี่ยวกับ เอกสารที่จะเดินทางไปเมืองไทยหรือเปล่าพวก Thailand Pass Thailand อะไรพวกนี้นะก็ไม่ได้ทำอะไรกันเลยไม่ได้ติดต่ออะไรเลยคือคนแก่น่ะคือไม่รู้เรื่องน่ะคือไม่รู้ล่ะเกณฑ์เขาทำอะไรเอกสารประกอบการลงทะเบียนนี้ต้องมีอะไรคือไม่รู้เรื่องไง ก็ อยากจะบอกเพราะว่าหลายๆคนก็ไม่รู้นะคะไม่ใช่ว่ารู้กันทุกคนนะคะปูนาก็อยากจะ ฝากเพื่อนๆแชร์กันไปเยอะๆนะคะ ก็นี่ค่ะก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะคะอยากเอา คือปูนาก็อยากเอามาแชร์ให้เพื่อนๆนะคะฝากแชร์กันเยอะๆเยอะๆเยอะๆนะคะ ตามที่บอกหลายคนก็ยังไม่รู้นะคะว่าควรทำยังไง ดำเนินเรื่องยังไงนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าใครชอบนะคะก็อย่าลืมฝากกดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกริ๊งกิ้งเพื่อไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Poona USA นะคะก็เอาข่าวสารมาฝากนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณที่ FC เก่าและ FC ใหม่ที่เข้ามาก็อย่าลืมฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะขอบคุณ FC เก่านะคะที่ติดตามเป็นกำลังใจให้ปูนาตลอดมาเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ